สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Wi-Fi นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเปลี่ยนรหัส Wi-Fi นะคะ รวมถึงการเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi ก็สามารถเปลี่ยนได้ ด้วยขั้นตอนที่ง่ายๆ และไม่ยุ่งยากค่ะ ซึ่ง Wi-Fi ที่ปุ้ยจะสาธิตในวันนี้เป็นของ True นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ใช้ค่ายอื่นก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ อย่างแรกเลยเพื่อนๆจะต้องเปิด Wi-Fi แล้วก็ล็อกอิน Wi-Fi เข้าไปก่อนนะคะ อ่าตามนี้นะคะ เพื่อให้เราสามารถเข้าสู่ Wi-Fi ตัวนั้นได้ค่ะ ต่อมานะคะ ให้เรามาเปิด Google Chrome นะคะ ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์หมายเลขตามนี้นะคะ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ แล้วก็ไปที่แป้นพิมพ์ไปเลยค่ะ อ่าต่อมาเขาก็จะให้เราล็อกอินนะคะ อันนี้แล้วแต่ค่าย Wi-Fi ของเพื่อนๆ แต่ละค่ายนะคะ การเข้าสู่อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะ แต่หลักๆเลยก็คือจะต้องใส่ตัว ไอ ดี แล้วก็ Password นะคะ ปกติแล้วตัว ไอ ดี ค่ะ ทางค่าย Wi-Fi เขาจะตั้งเป็นชื่อของ แอดมิน นะคะ แล้วก็ตัว Password นะคะสำหรับบางค่ายเขาก็จะโชว์มาให้เราเลยใช่ไหมคะ เราก็กรอกตามตัวเลขที่เขาโชว์มาให้เราอะค่ะ เป็น password แต่ว่าถ้าไม่โชว์ให้เรามาเดานะคะ อาจจะเป็นแอดมินก็ได้ค่ะ แล้วก็ลองล็อกอินนะคะ อ่า แต่ถ้ายังไม่ได้อยู่ใช่ไหมคะ ก็ ไอ ดี ก็ใส่แอดมินเหมือนเดิมค่ะ ส่วน password เนี่ยค่ะ ให้เรามาใส่คำว่า password ตัวเล็กนะคะ แล้วก็ลองล็อกอินนะคะ อ่า เราเราจะเห็นว่าเราสามารถเข้าสู่หน้าล็อกอินของ Wi-Fi ของเราได้แล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็น Network Connection ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกสถานะ พวก ไอ พี address หรือว่าพวกเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเรา connect อยู่ใช่ไหมคะ เพราะว่าเราใช้ Wi-Fi กับมือถือเครื่องนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลื่อนลงมานะคะ อ่า เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะ Wireless Setup ตรงนี้ค่ะ หน้าตาของค่าย Wi-Fi แต่ละเครื่องอาจจะไม่เหมือนกันแต่หลักๆเลยให้เพื่อนๆมาหาคำพวกนี้นะคะ เอส เอส ไอ ดี อะไรพวกนี้ค่ะ ซึ่ง เอส เอส ไอ ดี ค่ะ เขาก็จะมีสองแบบก็คือตัวแบบ ห้าจี กับตัว สองจุดสี่จี ค่ะ ถ้าเป็นตัว ห้าจี จะเห็นว่าเขาจะขีด underscore ด้วย ห้าจี ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็น สองจุดสี่จี เขาก็จะเป็นชื่อปกติ เราสามารถมาตั้งได้นะคะ ตัวนี้สามารถตั้งแยกกันได้ ตัว ห้าจี สามารถมาเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้ค่ะ ก็มาคลิกเปลี่ยนชื่อได้ แต่ตรงนี้ปุ้ยเป็นการสาธิตจะยังไม่เปลี่ยนนะคะ ตัว password เหมือนกันค่ะ เราสามารถมาเปลี่ยน password ได้ แล้วก็มาที่ตัว S S I D สองจุดสี่ จี เราก็สามารถมามาเปลี่ยนชื่อแล้วก็ password ได้เช่นกันนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนชื่อหรือว่า password ทั้ง ห้าจี แล้วก็ สองจุดสี่ จี เราสามารถเลือกได้ว่า เราต้องการเปลี่ยนตัวไหนก็ได้นะคะ หรือว่าจะต้องการเปลี่ยนทั้งคู่ก็ได้ อ่า ข้อสังเกตก็คือว่าพวก password อะค่ะ จะต้องมีไม่ต่ำกว่า แปด ตัวอักษรใช่ไหมคะ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อแล้วก็ password ตามที่เราต้องการแล้วก็ให้เรามากดที่ Apply ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ระบบเขาก็จะเซตชื่อแล้วก็ password ให้เราใหม่นะคะ รวมทั้ง Wi-Fi ที่เราใช้งานอยู่เขาก็จะเด้งออกมา ทั้งนี้เราจะต้องไปล็อกอินตัว Wi-Fi ที่เราเปลี่ยนชื่อใหม่ รวมถึง password ใหม่ตรงนี้ค่ะ ก็ต้องไปล็อกอินใหม่อีกครั้งนะคะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนรหัส Wi-Fi รวมถึงชื่อของ Wi-Fi ตามที่เราต้องการนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ